สวัสดีค่ะ วันนี้จะกลับไปที่กาลิเซียแล้วนะคะ หมดทริปแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่ามาเดินอยู่ที่ไอ้ท่าเรือค่ะ ตรงนี้เป็นท่าเรือของเมืองอ่าอาริกันเต้นะคะ ใหญ่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องค่ะ รอขึ้นเครื่อง แต่ว่าเพื่อนมาทำธุระที่แบงก์อะค่ะ ก็เลยต้องมา รอเขาอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ ท่าเรือ หิวด้วยยังไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินด้วยค่ะ อาหารเช้า นี่ค่ะ อาหารเช้า โคซองเอ้ยกินได้แบบนี้เนาะแสบตามากเลยค่ะอืมอืมแต่ก็อร่อยอยู่นะ เพราะว่ามันนิ่มอืม
ให้เราถ่ายไหมตัวเองเก็บไม่เอา
<laughs> เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเดี๋ยวเจอต้นใหม่แล้วเดี๋ยวเก็บ <laughs> นี่เป็นต้นกระถินนะคะกระถินแบบกระถินบ้านเราเลยอ่ะนี่ดูสิ
ม
ไม่ใช่แบบเล่นๆนะคะแล้วที่เนี่ยมันมีหอยนางรมจะไปกินหอยนางรมกัน
ี เก็บเลย
เอายอดอ่อนๆนะใช่ไหมไหนขอดมหน่อย
ใช่สิไม่ไม่กินยอด
อุ้ยของแท้เลยอ่ะกลิ่นกระถินแบบชัดๆเลยอ่ะ
ตำรวจจะจับไหม
ถ้าเขายังไม่เป่าปีดปีดก็เก็บไปเถอะ
ฝรั่งมองเก็บไว้ทำไม
<laughs> เอาไปเหน็บหู นั่นไหนนั่นไหนนั่นไหนยอดบนแหละสุดๆ พอแล้ว
แล้ว นี่
น่าอายไหม
อายไหมล่ะคะเนี่ย
โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะแล้วก็ สั่งของมานะคะ นี่ค่ะมะละกอ <laughs> ลูกเล็ก ลูกเล็กยาวแต่ว่าอันนี้ จะลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย <laughs> นี่ค่ะ ก็เนาะกินได้สัก หลายมื้ออยู่นะคะส้มตำสามสี่มื้อเนาะ แล้วก็ <laughs> พริกค่ะอันนี้คือพริกทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ สี่โลค่ะสั่งเขามา ประมาณว่า เอาไปทำน้ำยำให้สะใจเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เม็ดใหญ่มาก สั่งที่สเปนนะคะ ที่เมืองที่อยู่นะคะเพราะว่ามันจะมีคนไทยเขาปลูกอะค่ะ เขาซื้อขายกัน เผ็ดอยู่นะคะแต่ว่า มันก็คล้ายๆกับพริกบ้านเราอะค่ะ แพงเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ได้ผักอันนี้มาหน่อยค่ะแต่ว่า เอ่อมันเหี่ยวแล้วอะค่ะ อัดอัดอัดเข้ามาในผักแพ้วอะค่ะ ของทางเหนือเนาะอัดอัดใส่กระเป๋ามาโอ้ยเละเลย <laughs> ช้ำตะกำใจ แล้วก็กระถินนะคะที่ ไปเด็ดตรงนั้นมาค่ะตรงที่ท่าเรือ ยังไม่ได้กินนะคะเพราะว่าตั้งใจจะไปกินหอยนางรมเนาะนี่เดี๋ยว อ่าเขาเรียกอะไรตอนนั้นที่เด็ดอะค่ะตั้งใจจะเอาไปกินกับหอยนางรมที่ร้านอาหารใช่ไหมคะปรากฏว่าต้องรีบขึ้นเครื่องค่ะ ไม่ทันเวลาก็เดี๋ยวเอามากินกับส้มตำ อ๋ออยากกินมากค่ะอยากกินอยากกิน <laughs> โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ